ในหลวงในดวงใจ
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 ในหลวงในดวงใจ สวัสดีค่ะ พบกับธิดาเวียงสมุทร
และกับก้า มะลิวัลย์ กี้วิริยะกุล
ในช่วงในหลวงในดวงใจ
หนึ่งในดวงใจไทยทั่วหล้า
ที่ทำให้พวกเรา
ได้มาพบกัน
ในรายการรักพ่อ โดยกลุ่มรักพ่อภาคปฏิบัติค่ะ
รักพ่อภาคปฏิบัติค่ะ
รอยเท้าของพ่อนำทางให้เรา ให้ก้าวเดินไปในทางที่ดี ตามรอยเท้าท่านไป ต่อให้ไกลเพียงไหนก็ตาม ผ่านภูเขาสูงล้ำทะเลสีคราม จะเดินตามทางนั้น รอยเท้าของพ่อนำทางให้เรา ให้ก้าวเดินไปในทางที่ดี ทำตามพ่อที่ทำ นั่นคือทำวันนี้ให้ดี ไม่เคยคิดท้อแท้เพราะทางยังมี จะเดินตามทางนั้น รอยเท้าของพ่อนำทางให้เรา ให้ก้าวเดินไปด้วยใจศรัทธา สารและต่อที่พ่อสอนไว้ ด้วยมือและใจของเรา ไม่ใช่เพื่อใคร ก็เพื่อพวกเรา และบ้านเราเอง รอยเท้าของพ่อนำทางให้เรา ให้ก้าวเดินไปในทางที่ดี ทำตามพ่อที่ทำ นั่นคือทำวันนี้ให้ดี ไม่เคยคิดท้อแท้เพราะทางยังมี จะเดินตามทางนั้น รอยเท้าของพ่อนำทางให้เรา ให้ก้าวเดินไปด้วยใจศรัทธา สานและต่อที่พ่อสอนไว้ ด้วยมือและใจของเรา ไม่ใช่เพื่อใคร ก็เพื่อพวกเรา และบ้านเราเอง ทำตามพ่อที่ทำนั่นคือทำวันนี้ให้ดี ไม่เคยคิดท้อแท้เพราะทางยังมี จะเดินตามทางนั้น รอยเท้าของพ่อนำทางให้เรา ให้ก้าวเดินไปด้วยใจศรัทธา รอยเท้าของพ่อนำทางให้เรา ให้ก้าวเดินไปในทางที่ดี
ค่ะมาถึงช่วงเรื่องเล่าของในหลวงนะคะ จะมีใครรู้บ้างไหมว่า พ่อหลวงของชาวไทยพระองค์นี้ ทรงยึดมั่นการประหยัดอดออมมาตั้งแต่ครั้งทรงพระเยาว์แล้ว แม้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ก็ไม่เคยละทิ้ง ซึ่งถือความเป็นแบบอย่างที่ดีของประชาชนทุกชนชั้น ไม่ว่าจะยากดีมีจนแค่ไหนก็ตาม พระองค์ท่านทรงเป็นผู้นำอย่างแท้จริง ดูแค่ฉลองพระบาทเป็นต้น ผู้คนที่ตามเสด็จทั้งหลายใส่รองเท้านอก และยิ่งมาจากต่างประเทศใส่แล้วนุ่มเท้าดี พระองค์กลับทรงรองเท้าที่ผลิตในเมืองไทย คู่ละร้อยกว่าบาท สีดำเหมือนอย่างที่นักเรียนใส่กัน แม้กระทั่งพวกเรายังไม่ซื้อใส่เลย พระมหากษัตริย์ที่จะทรงซื้ออะไรก็ได้ เราอย่าดูพระองค์เฉยๆ แต่หากมองให้ละเอียดถี่ถ้วน แล้วเราจะประทับใจในพระองค์ ฉลองพระองค์ปีแล้วปีเล่า หกถึงเจ็ด ปีก็เป็นอย่างนั้น ผมจำได้มีอยู่สามองค์ มีสีเทา แล้วก็ลายสีน้ำตาล แล้วก็อีกองค์หนึ่งสีน้ำเงิน ครั้งหนึ่ง ผมมีโอกาสได้เข้าเฝ้าในพระราชวังเป็นการส่วนพระองค์ ก็นั่งถวายงานและฉลอง เสื้อเชิ้ตปรากฏว่าคอเสื้อเชิ้ตของพระองค์เปื่อย ซึ่งเป็นเราคงทิ้งแล้ว ทั้งยังทรงใช้นาฬิกาเรือนละไม่กี่ร้อยบาท
หลังจากได้ฟังเรื่องราวดีๆกันไปพอสมควรแล้วนะคะ เรามาพักฟังเพลงกันดีกว่าค่ะ เพลงตามรอยพระราชา เป็นบทเพลงที่จัดทำขึ้นในโครงการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดรอบ แปดสิบสี่ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อแสดงความจงรักภักดี บทเพลงนี้ขับร้องโดย เบิร์ดธงชัย แมคอินไตย์ และคณะประสานเสียงเด็กๆ
ทำไมพระราชาเดินไปในป่าเขา
ท่านทรงห่วงใยคนที่เขาอยู่ห่างไกล
ทำไมพระราชา ถึงมีเหงื่อไหล
ท่านทุ่มเทแรงกายทรงงานมาหลายปี
ทำไมพระราชาถือแผนที่เอาไว้
ท่านอยากจะทรงเห็นเมืองไทยได้ทุกที่
เพราะอะไรพระราชาถึงต้องทำแบบนี้
ท่านอยากให้เรามีชีวิตที่เป็นสุข ท่านทรงเหนื่อยทรงทำเพื่อเราเรื่อยมา ถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ ร่วมกันสร้างความดีด้วยใจและกาย ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา
เพราะอะไรพระราชาถึงต้องเดินลุยน้ำ
ท่านลำบากเพื่อทำให้พวกเราสบาย
ทำไมทุกทุกบ้านจึงมีรูปท่านติดไว้
เป็นหลักคอยเตือนใจให้เราทำความดี
ทำไมพระราชา ถึงไม่หยุดพัก
ท่านไม่เคยหยุดพักเพราะรักเราหนักหนา
หนูอยากจะเป็นเด็กดีของพระราชา
ต้องตั้งใจศึกษาขยันและพอเพียง ท่านทรงเหนื่อยทรงทำเพื่อเราเรื่อยมาถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ ร่วมกันสร้างความดีด้วยใจและกายก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป จากวันนี้สักหมื่นปีต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา
จะขอตามรอยของพ่อ
ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ
เป็นลูกที่ดีของพ่อ
เอาละค่ะสำหรับช่วงต่อไปนะคะ ขอเชิญรับฟังสารคดีเทิดพระเกียรติชุด เก้า คำพ่อสอน โดยจะเล่าเรื่องราวของความเป็นจริงในการดำเนินชีวิตและการทำงานของคนในหลายสาขาอาชีพ หลากสถานะ ทั้งชาวนาชาวไร่ข้าราชการครู และวันนี้เราจะมาเผยแพร่และนำเสนอในคำสอนของพ่อในเรื่อง คนเราจะต้องรับและจะต้องให้ โดยภานุพงษ์ลาภเสถียร อดีตนักเรียนโรงเรียนจิตรลดาที่มาเป็นอาสาสมัครกู้ชีพออกรักษาพยาบาลบนหลังจักรยาน โดยไม่หวังผลประโยชน์
เมื่อรับสิ่งของได้มากก็จะต้องพยายามให้ในการให้นั้นให้ได้โดยพยายามที่จะสร้างความสามัคคีในหมู่คณะและในชาติ ทำให้หมู่คณะและชาติประชาชนทั้งหลาย มีความไว้ใจซึ่งกันและกันได้ ช่วยที่ไหนได้ก็ช่วย ด้วยจิตใจที่เผื่อแผ่โดยแท้
เป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งครับ ครับคือเป็นงานอดิเรกซะส่วนใหญ่ในชีวิตนะฮะ ผมชอบทางด้านการปฐมพยาบาลด้วยครับก็เลย อยากจะทำด้านนี้มากกว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นอาสาสมัครโดยทั่วไปนะครับก็จะต้องหาซื้อเอง พวกเวชภัณฑ์ยาผ้าก๊อซยาหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆต้องซื้อเองทั้งหมด ในส่วนนี้ก็จะแบ่งมาจากเงินค่าขนมได้รับจากทางบ้านเนี่ย ห้าพัน บาทครึ่งหนึ่งเอาไปเป็นค่าเวชภัณฑ์อีกครึ่งก็ไว้ใช้ส่วนตัว ที่ว่าในส่วนของผมนี่ ได้รับการสนับสนุนจากโรงเรียนจิตรลดาในส่วนของอุปกรณ์ทำให้มีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นแล้วก็ต้องทำให้เต็มที่ ครับทำให้เป็นหน้าที่แต่ไม่ใช่หน้าที่ ผลตอบแทนในรูปของเงินคงไม่ไม่มีแต่ว่าในอาจจะในส่วนของความสุขที่ได้ช่วยเหลือคนเจ็บแล้วก็ความภูมิใจที่ได้ทำงานนี้ คือทางโรงเรียนแล้วก็ทางที่บ้านสอนมาตลอดว่า ไม่จำเป็นที่ต้องเป็น คนเก่งของที่บ้านและของโรงเรียนแต่จำเป็นที่ต้องเป็นคนดีของสังคม
พระทรงเป็นศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติ ทรงครองราชย์เพื่อประโยชน์สุขชาวสยาม
แม้ลำบากทรงไปเยือนทุกเขตคาม ทรงติดตามทุกสุขราษฎร์มิห่วงกาย
แปดสิบห้าพรรษามหาราช ทรงเคียงชาติเคียงเมืองมิห่างหาย
เพื่อพวกเราชาวไทยได้สุขสบาย ขอถวายพระพรทรงพระเจริญ
ขอถวายพระพร ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางสาวธิดาเวียงสมุทร
นางสาวมะลิวัลย์ กี้วิริยกุล และกลุ่มรักพ่อภาคปฏิบัติค่ะ
ค่ะก่อนจากกันปุกก้าก็ขออัญเชิญพระราชดำรัสของพ่อหลวงมาฝากกันเช่นเคยนะคะ
ความรู้ประโยชน์แท้จริงของสิ่งทั้งหลาย เป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ต้องปลูกฝังให้หยั่งลึกในตัวเด็ก เด็กจะได้เติบโตเป็นคนฉลาดเที่ยงตรง และสามารถสร้างสรรค์ประโยชน์ที่พึงประสงค์ ให้แก่ตน แก่ส่วนรวมได้แน่นอน มีประสิทธิภาพ พระบรมราโชวาท พระราชทานเพื่อเชิญลงพิมพ์ในหนังสือวันเด็ก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะธิดาก็ขอปิดช่วงรายการในหลวงในดวงใจ ด้วยพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่วนที่พิษณุโลกนี้ก็มีน้ำไหลลงมาจากข้างๆอีกสายหนึ่ง แควน้อยซึ่งจะต้องทำ อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ซึ่งจะต้องทำเพื่อเก็บกักน้ำที่มาจากอำเภอชาติตระการ อาจมีคนคัดค้านว่าทำทำไม เขื่อนพวกนี้ แล้วว่ามีประโยชน์อะไร ก็เห็นแล้วประโยชน์ของเขื่อนใหญ่ เขื่อนนี้ที่นี่จะท่วมยิ่งกว่า จะไม่ท่วมเพียงแค่นี้จะท่วมทั้งหมด พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ ศาลาดุสิตดาลัย สวนจิรดาพระราชวังดุสิต วันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่ะ
แล้ววันนี้ปุกก้าและธิดาต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ